จังหวัดลพบุรีจัดโครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 12:30 น.ที่สถานปฏิบัติธรรมแห่งที่ 2 วัดเขาสมโภชน์ ตำบลบัวชุม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี นายปรัชญา เปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดโครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีพระครูภาวนาสุธรรมคุณ เจ้าคณะตำบลเกาะลัง ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเขาสมโภชน์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนางกฤษณา สิทธิราช วัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี นางชนิตาแสงภพ โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรี ผู้แทนสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น แม่ชีอุบาสกและอุบาสิกา ผู้ปฏิบัติธรรมจำนวน 600 คนเข้าร่วมในพิธี ทั้งนี้กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาจัดโครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยการสนับสนุนส่งเสริมให้วัดศาสนสถาน สถานศึกษา และเครือข่ายต่างๆ นำหลักการปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิเพื่อระลึกถึงพระรัตนตรัยด้วยบทว่าพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ที่เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้ากำหนดจัดกิจกรรมระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม 2567 ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ทั้งนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน เครือข่ายองค์การทางพระพุทธศาสนา ได้ดำเนินการจัดโครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยการสนับสนุนส่งเสริมให้วัดศาสนสถานสถานศึกษาและเครือข่ายต่างๆ นำหลักการปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาไปช่วยพัฒนาสมรรถนะทางจิตใจให้กับเด็กเยาวชน และประชาชนทั่วไปเพื่อให้จิตใจสงบมั่นคงมีสติ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างต่อเนื่อง โดยกำหนดจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 กรกฎาคม 2567 ขอขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆ สนธยาซีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ